ชาวลพบุรีรวมพลังในกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกว่า 200,000 ตัว คืนความอุดมสมบูรณ์ให้แก่แหล่งน้ำธรรมชาติ เนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี 2568 ณ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยส้ม ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เมื่อเช้าวันที่ 12 กันยายน 2568 นายประยูร สิริวัล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานพร้อมด้วยนายสง่า คำพันธ์ ประมงจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ภาคเอกชน นักเรียน และประชาชน จิตอาสา เข้าร่วมกันอย่างคึกคัก บรรยากาศเต็มไปด้วยพลังแห่งความร่วมมือจากคนทุกวัยในกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกว่า 200,000 ตัว คืนความอุดมสมบูรณ์ให้แก่แหล่งน้ำธรรมชาติ เนื่องในวันประมงแห่งชาติ สำหรับพันธุ์สัตว์น้ำที่ปล่อยในครั้งนี้ได้แก่ ปลาตะเพียนขาว ปลาชะโอน ปลากระโห้ ปลาโพง และปลาบึก รวมกว่า 200,000 ตัว สู่อ่างเก็บน้ำห้วยส้ม ซึ่งถือเป็นแหล่งน้ำสำคัญของชุมชน เพื่อเสริมความสมบูรณ์ให้ระบบนิเวศทางน้ำ และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่คู่คนลพบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่า กิจกรรมนี้สะท้อนให้เห็นถึงพลังของทุกภาคส่วนที่ลุกขึ้นมาร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะทรัพยากรสัตว์น้ำที่เป็นหนึ่งในหัวใจของความมั่นคงทางอาหารและระบบนิเวศในระยะยาว จึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมใจงดจับสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติในวันที่ 21 กันยายนของทุกปี ซึ่งเป็นวันประมงแห่งชาติ เพื่อเปิดโอกาสให้สัตว์น้ำได้ฟื้นตัวและขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ อีกหนึ่งก้าวของลพบุรีสู่เมืองรักสิ่งแวดล้อม กิจกรรมนี้ไม่ใช่แค่การปล่อยปลา แต่เป็นจุดเริ่มต้นของจิตสำนึกการอนุรักษ์ที่เติบโตในใจของคนลพบุรี และส่งต่อแนวคิดเรื่องความยั่งยืนไปสู่รุ่นต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากน้องไปชลิต ผิวผ่อง ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี สุรเดช แก้วไพร บรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี 4.0 ติ๋ม บัวทอง ข่าวโซเชียลและบันทึกภาพ แตงล้าน พิธีกรภาคสนาม ทิวากร สงวนพวก ที่ปรึกษา ณเดชน์ ลพบุรีทีวี 4.0 รายงาน
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นล่ะ
ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นแหละ เฮ้